ทำยังไงก็ตก ขนดินก็ได้ กระป๋องสองกระป๋องนิดนึงเนี่ยได้เข้ามาคืบเดียวฝนก็ตก ไม่ได้งานเลย ทำอะไรก็ไม่ได้ แต่คนเขาไม่กลัวฝนเขาก็ทำได้ครับ ฝนมันตกไม่เยอะมันตกนิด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  แต่เดี๋ยวจะ ทำตรงนี้ก็แล้วกัน ทำสองเที่ยวแล้วเนี่ยไม่ไปไหนเลย จัดตรงนี้ จัดหน้าร้าน เดี๋ยวค่อยๆจัดหน้าร้านให้เตียน อืม ที่จริงมันก็ต้องทำให้เตียนอ่ะ ยังไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนไง ทำให้เตียนให้หมด ไว้นั่งเล่นดูน้ำเนี่ยนั่งเล่นดูน้ำ อ๋อ ดูน้ำว่าน้ำมันท่วมยังไง มันลดลงยังไงเนี่ยมันมาถึงนี่ น้ำมันมาถึงนี่เนี่ยมันจะไม่มันมาค่อนค่อนถังแล้ว น้ำมันท่วมหมดแล้วเนี่ยตรงเตาตรงเตาเก่ามันท่วมหมดแล้ว ตอนนี้มันลงแล้ว เริ่มลงไปเยอะลงไปศอกกว่าแล้ว <coughs>